เสียงกบเขียดร้องระงมอยู่หลังบ้านเหมือนกำลังบอกลาฤดูฝนที่ค่อยๆจางหายไปจากท้องทุ่งนา น้ำในหนองข้างบ้านเริ่มลดลงจนเห็นดินแตกระแหงเป็นลายงูเลื้อย แต่รัฐยังจำได้ดีว่าเมื่อก่อนตอนน้ำเต็มทุ่งนาแม่จะชอบออกไปพร้อมกับจอบกับถังพลาสติกใบเก่าๆ ใบหนึ่งเดินลุยโคลนไปจนถึงสุดปลายนา แม่ไปหาหอยนะลูก เดี๋ยวเย็นๆจะเอามาผัดเผ็ดให้กินนะ เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในหัวใจของรัฐแม้แม่จะจากไปนานหลายปีแล้วก็ตาม พ่อเคยเล่าให้รัฐฟังว่าตอนแม่ยังอยู่หน้าฝนคือช่วงเวลาที่แม่นั้นมีความสุขมากที่สุด แม่ไม่กลัวแดดไม่กลัวฝนชอบออกหาอยู่หากินตามป่าดงและตามท้องทุ่งนากว้างแม่ว่าดินโคลนกับกลิ่นหญ้าหลังฝนตกใหม่ๆมันคือกลิ่นดินที่ให้ชีวิตแม่เลยแหละ บางวันแม่ขุดเผือกขุดมันได้เต็มกระสอบ บางวันแม่ก็เก็บหอยเชอรี่หรือหอยขมได้หลายกิโล แม่เอามาขายให้พ่อค้าคนกลางในหมู่บ้าน ได้เงินพอมาซื้อปลาทู พริก น้ำปลา แล้วก็เก็บไว้ให้รัฐไปโรงเรียนในสมัยก่อน แม่ไม่เคยขี้เกียจเลยนะพ่อ รัฐพูดขึ้นเบาๆ ตอนที่พ่อนั้นคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วพ่อก็ยิ้มบางๆให้กับรัฐ ก็เพราะว่าแม่เจ้าอ่ะ รู้ว่าถ้าไม่ขยันในตอนนั้นน่ะ ก็คงจะอยู่รอดยาก พ่อกับลูกจะอยู่กันยังไงล่ะ แม่เจ้าอ่ะเป็นคนเก่งนัก เรื่องหาอยู่หากินเนี่ย แม่ถนัดมาก ถึงอยู่แค่บ้านนอกก็ตาม แต่ก็พอที่จะหาเลี้ยงครอบครัวได้ไม่ขาดปากเลยนะ หนูรัฐ รัฐนั่งฟังพ่อแล้วรู้สึกเหมือนหัวใจนั้นอบอุ่นขึ้นมาไม่น้อยเลยค่ะ แม้ในอกจะยังมีช่องว่างจากการขาดแม่ไปแล้วก็ตาม แต่ความทรงจำที่พ่อพูดถึงกลับทำให้รัฐนั้นเห็นภาพเหมือนแม่นั้นยืนลุยน้ำลุยโคลนอยู่กลางทุ่งทุกครั้งไป แล้วรัฐเองก็เผลอยิ้มออกมา เหมือนรัฐนั้นรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในวันวาน พอถึงตอนเย็นฝนก็ตกลงมาปรอยๆอีกละรอบหนึ่ง ลมพัดเย็นเฉียบ รัฐเดินออกไปที่ท้ายสวน เห็นต้นเผือกที่แม่นั้นเคยปลูกไว้ยังขึ้นอยู่หลายกอเลยค่ะ รัฐก้มลงถอนวัชพืชเบาๆแล้วพึมพำกับตัวเอง เบาๆว่า แม่จ๋า หน้าฝนกำลังจะหมดอีกแล้วนะ รัฐยังจำได้ทุกอย่างเลย สิ่งที่แม่ทำไว้ มันยังอยู่ในใจรัฐเสมอนะจ๊ะแม่ จากนั้น รัฐก็ตั้งใจดำเนินรอยตามแม่ เคยทำแบบไหน รัฐก็จะพยายามทำให้แม่รู้สึกประทับใจกับตัวเอง แม้ว่ารัฐตอนนี้จะอยู่กับพ่อเพียงลำพังก็ตาม พอถึงรุ่งเช้า เสียงไก่ขันดังลั่นไปทั่วหมู่บ้าน ลมเย็นจากทิศเหนือพัดกลิ่นหญ้าชื้น โชยเข้ามาทางหน้าต่างไม้ บ้านรัฐ รัฐ หญิงสาวที่เคยนอนตื่นแต่เช้า ก็ลุกขึ้นมาแต่เช้าเหมือนเคย เธอนั้นกวาดลานหน้าบ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็หันไปเห็นพ่อกำลังผูกหวายกับด้ามจอบอยู่ที่หน้าบ้าน พ่อจะไปไหนแต่เช้าเหรอคะ อ๋อ พ่อว่าจะไปดูท้ายทุ่งนาหน่อยน่ะ เห็นเมื่อคืนนี้ฝนลง สงสัยพรุ่งนี้ น้ำจะลดดีแล้วล่ะ หอยคงขึ้นเยอะนะลูก อ๋อ งั้นเหรอคะพ่อ งั้นรัฐขอไปด้วยได้ไหมจ๊ะ รัฐอยากลองขุดหอยดูบ้างนะจ๊ะพ่อ พ่อเงยหน้าขึ้นมองดูลูกสาว แล้วยิ้มมุมปากนิดๆ แน่ใจเหรอลูก มันลื่นนะ แล้วมันก็เหนื่อยด้วยกว่าจะได้หอยแต่ละตัวน่ะ แม่ยังทำได้เลยจ้ะพ่อ รัฐก็อยากจะลองดูบ้าง อืม งั้นก็ตามใจลูกกันแล้วกันนะ พอรัฐพูดถึงแม่ขึ้นมา พ่อก็ทำเสียงแผ่วลง แล้วก็เงียบไปชั่วครู่ เหมือนมีลมหายใจอ่อนๆพัดผ่านใจ พ่อเบาๆ จากนั้นพ่อก็พยักหน้า งั้นก็ไปแต่งตัวให้มิดชิด เดี๋ยวพ่อจะรอที่คันนานะลูก ได้จ้ะพ่อ เดี๋ยวรัฐจะรีบไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้ละจ้ะ รัฐรีบกลับเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้อง หยิบหมวกฟางใบเก่า รองเท้ายางคู่โปรดของแม่ แล้วคว้าตะกร้าพลาสติกออกไปกับพ่ออย่างรวดเร็ว ท้องทุ่งนากว้างในยามเช้าหลังฝนตกเมื่อคืนนี้ก็เต็มไปด้วยกลิ่นดินที่สดชื่น เสียงกบเขียดยังร้องไม่หยุดเลยค่ะ พ่อเดินนำหน้ารัฐ รัฐเดินตามหลังพ่อ แสงแดดยามสายสาดลงบนผืนนานุ่มๆ จนเห็นไอหมอกลอยขึ้นมาจากผิวน้ำ ตรงนี้แหละลูก ลองขุดดูนะ หอยมันชอบอยู่ตรงลมพอดีพอดีแบบนี้แหละ รัฐจับจอบแล้วเริ่มขุดตามที่พ่อบอก โคลนเย็นๆกระเด็นเปื้อนขา แต่เธอไม่บ่นเลยค่ะ กลับหัวเราะเบาๆ พอรู้สึกเหมือนกลับไปอยู่ในวัยเด็กอีกครั้ง วันที่แม่เคยพารัฐออกมาด้วยกัน และรัฐเองก็เคยช่วยแม่ขุดหอยแบบนี้มาก่อน พ่อดูนี่สิจ๊ะ ได้แล้ว รัฐร้องขึ้นมาเมื่อเห็นหอยขมโผล่ขึ้นมาเต็มมือ แล้วพ่อก็ยิ้มกว้าง เก่งไม่เบาเลยนะลูกสาวพ่อเนี่ย ตลอดทั้งเช้ารัฐกับพ่อขุดหอยได้เกือบเต็มถัง ทั้งสองได้ช่วยกันล้างในลำรางน้ำข้างนา ก่อนจะหอบหอยกลับบ้านไปล้างอีกทีค่ะ ในบ่ายวันนั้นรัฐต้มหอยแบ่งไว้ทำกับข้าวไว้กิน ส่วนที่เหลือ รัฐ ตักใส่ถุง เตรียมเอาไปขายในหมู่บ้านตอนเย็น พ่อมองดูลูกสาวด้วยสายตาที่อบอุ่น แล้วประทับใจในตัวรัฐมากๆ ที่รัฐนั้นพยายามทำเหมือนแม่ เห็นเจ้าทำแบบนี้พ่อก็ดีใจนะรัฐ เหมือนแม่ยังอยู่ยังไงก็ไม่รู้ รัฐอยากให้พ่อไม่เหงาค่ะ ถึงแม้แม่จะไม่อยู่แล้ว แต่รัฐยังคงอยู่ตรงนี้กับพ่อ และรัฐเองก็ทำแทนแม่ได้จ้ะพ่อ ทำให้พ่อนั้นยิ้มทั้งน้ำตาไปเลยค่ะ แล้วเสียงฝนก็ตกเบาๆลงมาอีกละลอก เคล้ากับกลิ่นหอยที่ต้มใส่สมุนไพรในครัว ในค่ำวันนั้นล่ะค่ะ รัฐยกจานหอยผัดพริกเผาออกมาวางไว้ตรงหน้าพ่อ เมนูเดียวกันกับที่แม่เคยทำให้พ่อกิน พ่อจ๋า ลองชิมดูสิจ๊ะ เหมือนแม่ทำไหม พ่อคลีบขึ้นมาชิมแล้วพยักหน้าอย่างช้าๆ เหมือน เหมือนมากเลยลูก ทั้งรส ทั้งใจของคนทำเลยแหละ ลูกนี่เหมือนแม่จริงๆนะ ก็นั่นน่ะสิจ๊ะพ่อ กรัฐเป็นลูกสาวของแม่ แล้วก็เป็นทั้งลูกสาวของพ่อด้วยนี่จ๊ะ ตอนนี้พ่อเป็นได้ทั้งแม่ ทั้งพ่อของรัฐนะจ๊ะ อืม งั้นก็กินข้าวเลยลูก พ่อหิวแล้ว ได้จ้ะพ่อ เดี๋ยวรัฐตักให้นะ พอถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ เสียงไก่ขันปลุกทั่วหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใส หลังฝนหยุดตกหลายวัน ดินแห้งขึ้น แต่ในร่องสวนหลังบ้านยังมีน้ำขังอยู่บ้าง รัฐมัดผมขึ้นสูง สวมเสื้อแขนยาวที่แม่เคยใส่ แล้วหยิบตะกร้าใบเดิม เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับพ่อ วันนี้พ่อจะไปดูข้างลำห้วย ส่วนรัฐอ่ะ อยากลองไปเองไหมล่ะ พ่อถามด้วยน้ำเสียงอย่างอ่อนโยน รัฐพยักหน้าอย่างมั่นใจ จ้ะพ่อ รัฐอยากลองไปดูเองบ้างนะจ๊ะ เผื่อวันไหนพ่อไม่สบาย รัฐจะได้ทำเองได้ อืม ดีมากลูก งั้นก็ไปเลยนะ พ่อเพียงยิ้ม แล้วก็พูดสั้นๆ แต่แววตาเต็มไปด้วยความภูมิใจกับลูกสาว แล้วรัฐก็เดินเท้าเปล่าลัดทุ่งนาไปทางท้ายหมู่บ้าน มือถือจอบเล็กๆและตะกร้า เดินผ่านทุ่งหญ้าสีเขียวขจี ที่เริ่มผลิกลิ่นหลังฝน รัฐได้ยินเสียงชาวบ้านเรียกกัน จากอีกฝั่งนาหนึ่ง บางคนถือถุงหอย บางคนขุดมันอยู่ริมร่องน้ำ อ้าว หนูรัดเหรอจ๊ะ มาคนเดียวเหรอวันนี้น่ะ ป้าศรีเพื่อนเก่าของแม่ลองทักรัด จ้ะป้า วันนี้ลองมาหาเองดูบ้างนะจ๊ะ อยากหัดดูเผื่อขายได้เหมือนแม่บ้าง เออ ดีแล้วล่ะลูก ขยันแบบเนี้ย แม่เจ้าคงจะยิ้มอยู่บนฟ้า แล้วมองเห็น ลูกสาว ขยันแบบนี้แน่ๆ ป้าเชื่ออย่างนั้นนะ จ้ะป้า คำพูดของป้านั้นทำให้หัวใจรัดอุ่นวาบขึ้นมา แล้วรัดก็ยิ้มรับก่อนจะลงมือลุยโคลน ขุดไปเรื่อยๆ อย่างตั้งใจ แสงแดดยามสายเริ่มแรง เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลังของรัด แต่รัดไม่ยอมหยุด รัดได้หอบหอยขมกับหอยโข่งเกือบเต็มตะกร้า แถมยังได้เผือกเล็กๆน้อยๆ มาหลายหัวด้วยค่ะ พอถึงตอนบ่าย รัฐก็หอบของที่หาได้กลับมาถึงบ้าน ล้างของให้สะอาด แล้วแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งไว้ทำกับข้าว อีกส่วนหนึ่งใส่ถุงไว้ขายในตลาดตอนเย็น พ่อจ๋า รัฐจะเอาไปขายในตลาดตอนเย็นนะจ๊ะ พ่อพักเถอะ ไม่ต้องห่วงรัฐนะ พ่อพยักหน้า ระวังรถด้วยนะลูก จ้ะพ่อ ตลาดเย็นในหมู่บ้านมีเพียงไม่กี่ร้านเองค่ะ รัฐเลือกที่จะนั่งตรงแผงว่างข้างร้านยายล้า รัฐปูผ้าพลาสติก วางหอยกับเผือกเรียงกันอย่างสวยงาม ตอนแรกๆก็ไม่มีใครสนใจมากนักหรอกค่ะ แต่พอชาวบ้านเห็นของสดใหม่ ที่รัฐนำมา แล้วแถมมีรอยยิ้มที่จริงใจของสาวน้อยอย่างรัฐ รัฐเริ่มขายได้เรื่อยๆแล้วค่ะ เอาเผือกโลหนึ่งจ้ะหนูรัฐ เอาหอยขมด้วย แม่บ้านฉันอยากทำแกงน่ะ ได้เลยจ้ะพี่ เดี๋ยวรัฐตักให้เลยนะจ๊ะ พอไม่ถึงชั่วโมง ของที่รัฐนำมาขายก็เกือบหมดแล้ว เงินที่ได้อาจไม่มากนัก แต่สำหรับรัฐแล้วมันคือก้าวแรกของชีวิตใหม่ ที่รัฐนั้นภาคภูมิใจกับตัวเองมากๆ ตอนรัฐเดินทางกลับบ้าน แสงพระอาทิตย์ยามเย็นสาดลงบนท้องทุ่งนาสีทอง รัฐเงยหน้ามองดูฟ้าแล้วพูดเบาๆ แม่จ๋า รัฐเริ่มทำได้แล้วนะจ๊ะ เหมือนแม่เคยทำเลย ต่อไปนี้รัฐจะไม่กลัวอะไรอีกแล้วจ้ะแม่ รัฐจะพยายามทำตัวให้เก่งเหมือนแม่จ้ะ พอหลายวันผ่านไปหลังจากที่รัฐเริ่มออกไปหาหอยขายเองได้ รายได้แม้นไม่มากนักสักเท่าไหร่ แต่ก็พอที่จะช่วยค่ากับข้าวในบ้านได้ดี เช้าวันหนึ่ง ขณะที่รัฐกำลังล้างหอยอยู่หลังบ้าน พ่อเดินเข้ามาเงียบๆ พร้อมถังเค็มใบเก่าในมือ รัฐ อยากลองเรียนรู้ดองหอยไหมลูก ดองหอยเหรอจ๊ะพ่อ ที่แม่เคยทำขายใช่ไหมจ๊ะ อืม ใช่แล้วลูก แม่เจ้าทำอร่อยที่สุดในหมู่บ้านเลยนะ ตอนนั้นขายดีจนไม่พอขายน่ะ พ่อแค่ช่วยตักกับล้าง แต่แม่เป็นคนหมักเองกับมือเลยนะ เหรอจ๊ะพ่อ จากนั้นแววตาพ่อก็อ่อนโยนลงทันตา เหมือนกำลังมองภาพในความทรงจำที่ห่างหายไปนาน แล้วมองเห็นรัฐลูกสาวที่กำลังยืน อยู่ตรงหน้า ในบ่ายวันนั้นรัฐกับพ่อจัดการเตรียมหอยขมกับหอยโข่งที่ขุดมาได้หลายกิโล ล้างน้ำสะอาดจนหมดกลิ่นโคลน แล้วพ่อก็เริ่มสอนอย่างใจเย็น อย่างแรกอ่ะต้องล้างให้สะอาดก่อนนะลูก แล้วเอาเศษดินออกก่อน จากนั้นแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ ให้มันคายโคลนออกมาให้หมด แล้วแม่เคยใช้เกลือแบบนี้ไหมพ่อ แม่ใช้แบบละเอียดกว่านะลูก แต่พ่อว่าของเราก็ใช้ได้นะ แค่ต้องใจเย็นหน่อยนะ จ้ะพ่อ พ่อพูดพลางหัวเราะเบาๆ แล้วเล่าต่อว่า เมื่อก่อนน่ะ ตอนแม่ยังอยู่ พ่อกับแม่มักจะทำงานคู่กัน แม่คัดหอย ส่วนพ่อเป็นคนเตรียมน้ำดอง ใช้น้ำซาวข้าวต้มผสมเกลือ ใส่พริกแห้ง ข่าตะไคร้ และใบมะกรูด พอกลิ่นหอมสมุนไพรเริ่มลอยไปทั่วครัวแล้ว รัฐค่อยๆทำตามคำสอนพ่อทุกขั้นตอนอย่างตั้งใจ ต้องกะเกลือให้พอดีนะลูก ถ้าเค็มเกินอ่ะ หอยจะหด ถ้าอ่อนเกินมันจะเน่านะ แบบนี้ใช่ไหมจ๊ะพ่อ ใช่แล้วลูก เหมือนแม่ทำไม่มีผิดเลยนะ อืม จ้ะพ่อ รัฐจะตั้งใจทำเดี๋ยวนี้ละจ้ะ เสียงพ่อแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจที่กำลังสอนลูกสาวอยู่ ในคืนนั้นเองล่ะค่ะ ทั้งคู่ช่วยกันยกถังหอยดองไปวางไว้ในห้องเก็บของ กลิ่นสมุนไพรลอยอบอวลไปทั่ว และความอบอุ่นนั้นเหมือนคืนสมัยแม่ยังอยู่กับพ่อ ก่อนเข้านอนพ่อพูดขึ้นเบาๆว่า ถ้าแม่ยังอยู่แม่คงจะดีใจนะที่เห็นลูกสาวทำได้ขนาดนี้น่ะ รัฐหันไปยิ้มให้กับพ่อ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อ รัฐทำแทนแม่เอง จะดองให้ได้อร่อย เหมือนแม่ให้ได้เลยจ้ะพ่อ อืม ดีมากลูก ในสามวันต่อมา รัฐได้มาเปิดถังหอยดองออก กลิ่นหอมขึ้นจมูก พ่อมาชิมคำหนึ่งแล้วพยักหน้า อืม อร่อยเลยลูก เหมือนตอนที่แม่ทำเป๊ะๆเลย จริงเหรอจ๊ะพ่อ รัฐดีใจจังเลยจ้ะ แล้วรัฐก็ยิ้มกว้าง ใจเต้นแรงด้วยความดีใจ งั้นพรุ่งนี้รัฐจะลองเอาไปขายที่ตลาดดูนะจ๊ะพ่อ ไปเลยลูก พ่อจะคอยอยู่ข้างหลังนะ คอยช่วยเหมือนที่เคยช่วยแม่นะ ได้เลยจ้ะพ่อ แสงเย็นส่องผ่านหน้าต่างไม้ เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่กลางสวน รัฐมองไปทางถังหอยดองใบเล็กๆ แล้วรู้สึกเหมือนแม่ยังอยู่ใกล้ๆอีกครั้ง เสียงนกกระจอกร้องเจี๊ยแจ้วอยู่บนกิ่งมะม่วงที่หน้าบ้าน ลมต้นฤดูหนาวพัดเอื่อยๆผ่านหลังคาสังกะสี เสียงก๊อกแก๊กดังจากครัวไม้ด้านหลังบ้าน คือเสียงรัฐกำลังตักหอยดองใส่ขวดเตรียมออกไปขายในตลาด พ่อยืนมองอยู่เงียบๆจากระเบียงบ้าน ในแสงแดดยามเช้า รัฐสวมผ้าถุงลายดอก เสื้อแขนยาวพับขึ้นถึงศอก ผมถูกรวบขึ้นอย่างเรียบร้อย รัฐยกของไปวางอย่างคล่องแคล่ว มือไม่หยุดทำงาน รอยยิ้มบนใบหน้าอ่อนโยนเหมือนแม่ไม่มีผิด พ่อจ๊ะ พ่อช่วยรัฐผูกเชือกถุงหน่อยได้ไหมจ๊ะ เสียงหวานๆนั้นทำให้พ่อสะดุ้งขึ้นเล็กน้อย เหมือนถูกปลุกให้หลุดจากภวังค์แห่งความคิดถึงแม่ ได้เลยสิลูก พ่อเดินเข้าไปช่วยผูกเชือกถุง พลางเหลือบมองดูลูกสาวอย่างเงียบๆ ยิ่งวันเวลาผ่านไป รัฐก็ยิ่งเติบโตขึ้นอย่างน่าภาคภูมิใจ จากเด็กหญิงที่เคยเกาะชายเสื้อแม่ไปทุ่งนาทุกๆวัน กลายเป็นหญิงสาวที่ทำหอยดองขายเองแล้วเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยตัวเอง อีกด้วยค่ะ รอยยิ้มของรัฐและแววตาของรัฐ ท่าทางเวลาหัวเราะของรัฐ หรือแม้แต่เสียงพูดเบาๆของรัฐนั้น ทุกอย่างช่างเหมือนแม่ของรัฐ ราวกับถอดแบบกันออกมา พ่อแอบกลืนน้ำลายลงคออย่างช้าๆ ความรู้สึกบางอย่างเอ่อท้นขึ้นในอกของตัวเอง แม่เอ้ย พ่อพึมพำกับตัวเอง ลูกสาวเรานี่มันช่างเหมือนแม่จริงๆเลยนะ ยิ่งโตก็ยิ่งเหมือน ในวันนั้นเองล่ะค่ะ พ่ออาสาเดินไปส่งรัฐที่ตลาด ในระหว่างทาง ผ่านทุ่งนากว้างเก่าๆ ที่แม่เคยเดินหาหอยไปด้วยกัน และในเย็นวันนั้นเองล่ะค่ะ หลังจากขายของจนหมดแล้ว พ่อกับรัฐก็นั่งกินข้าวด้วยกันที่ใต้ถุนบ้าน ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นดินหอมจางๆ ของฤดูที่เปลี่ยนไป ทำให้พ่อนั้นรู้สึกสงบ พ่อมองดูลูกสาวที่กำลังกินข้าวเงียบๆอย่างเรียบร้อย และว่าง่าย แล้วพูดเบาๆขึ้นมาอีกว่า รัฐ จ๊ะพ่อ พ่อคิดนะว่าชีวิตนี้พ่อคงอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีลูกสาวพ่อ ลูก คือทั้งลูกคือทั้งเพื่อนของพ่อเลยนะ และก็เหมือนแม่ของเจ้าที่กลับมาอยู่กับพ่ออีกครั้งหนึ่งนะลัดเงยหน้าขึ้น ดวงตาคลอด้วยน้ำใส ลัดยื่นมือไปจับมือพ่อแน่น ลัดก็เหมือนกันจ้ะพ่อ ถ้าไม่มีพ่อ ลัดก็คงไม่มีวันนี้ได้นะจ๊ะ ในคืนนั้นล่ะค่ะ ลมหนาวพัดผ่านบ้านไม้เงียบสงบ เสียงจักจั่นแว่วอยู่ไกลๆ พ่อยกสายตาขึ้นมามองดูท้องฟ้า มีดาวสว่างพราวอยู่เต็มท้องฟ้า ในใจของพ่อรู้ดีว่า แม่ไม่ได้จากไปไหนเลย แม่ยังอยู่ตรงนี้ อยู่ในตัวของลูกสาว ที่พ่อนั้นรักมากสุดหัวใจ ลัดเดินมานั่งอยู่ข้างพ่อ พิงไหล่พ่อเบาๆ พ่อจ๋า หน้าฝนหมดแล้ว พ่อยิ้มมองไปยังความมืดที่มีแสงดาวระยิบระยับ แต่ความรักของแม่ยังไม่หมดเลยนะลูก มันยังอยู่ในตัวลัด อยู่ในใจพ่อเสมอ ทั้งคู่เงียบไป มีเพียงเสียงลมเย็นพัดผ่านแผ่วเบา ในคืนนั้น พ่อรู้แน่แก่ใจว่า พ่ออาจสูญเสียภรรยาที่ดีไป แต่สิ่งที่ได้กลับมานั่นก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมีลูกสาวคนนี้คือชีวิต คือหัวใจ และคือแม่ ที่ยังมีลมหายใจอยู่เสมอ ทำให้พ่อนั้นยิ้มกว้าง แล้วโอบกอดลูกสาว มองดูฟ้า อย่างอบอุ่น สวัสดีค่ะ